นักสู้สาวรู้เกมเคลมคู่แข่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นักสู้สาวมาอีกแล้วครับ พบกับหมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งเลยครับ วันนี้เคลมคู่แข่งหรือจัดการคู่แข่งจัดการยังไงนะครับ วันนี้เล่นสองกระดานนะครับ ในกระดานสวยๆนะหมากก็สวยนะครับสำหรับคู่แข่ง หมากฮอสขั้นเทพจัดให้ครับ นักสู้สาวสาวนักสู้นี้ มาหลายครั้งนะครับมาหลายครั้ง ฝีมือไม่ตกนะครับ ฝีมือยังยอดเยี่ยมที่ผ่านมานะครับแต่ว่า แมตช์นี้จะเป็นอย่างไร รอติดตามครับ ว่าผลงานของเธอในแมตช์นี้จะจบอย่างไร คิดนานนะครับ ไม่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดินอย่างระมัดระวัง ใช้เวลาคิดอยู่พอสมควร นี่ครับ นะครับคู่แข่งก็คิดนานเหมือนกันนะครับ อืมครับท่านใดต้องการจะนี่แทรกเข้าไปกินครับ ต้องการที่จะฝึกหมากฮอสฝึกมันสมองก็ สามารถฝึกได้นะครับ จัดการเลยครับ โอ้ แรกนะครับ เป็นการขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเหลือไปสลับฐาน นี่คือ ความ ใจเด็ดหรือว่าความกล้าของสาวนักสู้ครับ อืม แทรกเข้าไปกิน เขาหลบก็แทรกเข้าไปกินอีกอืม สายตรงครับแปด มาอย่างนี้ก็ หมากกินฟรีอยู่ในกำมือแล้ว กินฟรี อย่างน้อยหนึ่งตัวอืม นี่ครับ จัดการคู่แข่งต้องจัดการให้ราบคาบอย่าชักช้า นี่ครับ คู่แข่งหมดที่ไปแล้วครับต้องเข้าฮอตอย่างเดียว เขาก็โดนฆ่าฮอต นะแล้วครับ จัดการในกระดานที่หนึ่งด้วยการฆ่าฮอตคู่ต่อสู้ นะครับเรียบร้อยเลยนะครับกระดานนี้ เรียบร้อย ครับ เรียบร้อยแล้วครับ จบการที่หนึ่งนะครับ สาวนักสู้ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ไปชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ จัดการคู่ต่อสู้ได้เยี่ยมมากในกระดานที่หนึ่งนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไร โปรแกรมที่ทางหมากฮอสขั้นเทพจัดให้วันนี้ก็ พอสู้ได้นะครับ ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนะครับ พอที่ให้คู่ต่อสู้สาวนักสู้นะครับ สู้ได้ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จบอย่างไรลงลงเอยอย่างไร ครับ ต้นกระดานหรือต้นเกมนี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า ฝีมือของสาวนักสู้นี้ รอบคอบครับ อืม โอ้ อ้าวให้กินอย่างนี้ก็จบสิครับ เพราะว่าขั้นเทพยอมแล้ว นะครับหยุดชะงักไปเลยเดินต่อไปก็ไม่ไหว เนี่ยครับ จากการนะครับจบเกมสาวนักสู้ชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ